ครับก็สวัสดีครับสมาชิก ที่ติดตามรับชมรับฟังทุกท่านนะครับก็มาพบมาเจอกับผมเช่นเคย นะครับสำหรับการให้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับนัดประจำวันอาทิตย์ที่ เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็เป็นนัดแรกนะครับหลังจากที่นะครับปิดยาวนะครับเนื่องจากว่าติดสถานการณ์นะครับไวรัส โควิด สิบเก้า นะครับก็แพร่ระบาดนะครับในประเทศไทยอีกครั้งนะครับก็เป็นครั้งที่สองนะครับก็ทำให้การชกมวยนะครับการแข่งขันมวยไทยนะครับก็ปิดไปชั่วคราว นะครับวันนี้นะครับก็กลับมานัดแรกนะครับก็ เป็นนัดแรกนะครับของทางด้านมวยไทยเจ็ดสีนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ไปดูคู่มวยตามใบรายการก่อนเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับ คู่แรกเปิดหัวของรายการนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าเกาะเต่า เพชรสมนึกนะครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับพบกับทางด้านเจ้าพระแสงเล็กสอโชคมีชัยนะครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่นี้ นะครับ ทางด้านเจ้าเกาะเต่าก็เป็นมวยทางด้านอีสานนะครับส่วนทางด้านเจ้าพระแสงเล็กนะครับก็เป็น นักชกทางด้านภาคใต้นะครับส่วนคู่ที่สองนำรายการนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าเพชรนำชัยออสตึกแดง นะครับหนึ่งร้อยหกปอนด์พบกับทางด้านเจ้าสิงห์ดำนะครับยุทธสุราชนะครับคู่นี้ นะครับก็ชกกันในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์ ส่วนคู่ที่สามนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าเอกลักษณ์สอสมานกามิน นะครับดีกรีแชมป์นะครับมวยรอบปูนเสือพบกับทางด้านเจ้าปะตักสยาม นะครับสินบีมวยไทยคู่นี้ต่อยกันในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย สิบแปดปอนด์ครับส่วนคู่เอกนำรายการนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างด้านเจ้าซื่อสัตย์ นะครับแปะมินบุรีนะครับพบกับทางด้านเจ้าเพชรไพลินสจโต้งปลาจีน นะครับคู่นี้เคยใช้บริการกันมาหนึ่งครั้งนะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ วันนั้น หมดยกห้านะครับเฮียสิงห์ชี้แดงนะครับเฮียแสงชี้น้ำเงิน นะครับผลสุดท้ายนะครับก็ออกเสมอมานะครับวันนี้มาแก้มือกันอีกครั้งนะครับในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ นะครับใครจะได้ รับการชูมือนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามได้นะครับที่ช่องเจ็ดสี นะครับเวลาเดิม สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาทีโดยประมาณนะครับ คู่มวยนะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์นะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์เอาไว้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่า คู่มวยมีการเปลี่ยนมีการถอนนะครับผมก็จะได้อัปเดตนะครับข้อมูลให้ท่านนะครับได้ทราบในครั้งต่อไปนะครับ ครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคู่แรกนะครับปวดหัวของรายการนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าเกาะเต่า เพชรสมนึกหรือว่าเจ้าเกาะเต่านะครับก็เกมท่าไคล้ นะครับ หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับพบกับทางด้านเจ้าพระแสงเล็กนะครับสอโชคมีชัย นะครับหรือว่าพระแสงเล็กนะจิต พรนภานะครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมาดูสามฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าเกาะเต่าก่อนเลยครับสามฟอร์มหลังนะครับก็มี ชนะคะแนนทางด้านเจ้าเพชรกีฬาเอ็มยูเดนนะครับวันที่ยี่สิบกันยายนหกสามนะครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรีนะครับ มีแพ้คะแนนทางด้านเจ้าแก่นแก้วนะครับพอเยี่ยมแสนนะครับวันที่สิบเอ็ด ตุลาคมหกสามนะครับ ไปล่าสุดนะครับก็ไป แก้มือนะครับเอาชนะน็อกทางด้านเจ้าแก่นแก้วนะครับพอคนเยี่ยมแสนเอาไว้นะครับวันที่หนึ่งตุลาคมหกสามนะครับที่เวทีมวยลุมพินีส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับพระแสงเล็กสอโชคมีชัย นะครับหรือว่าพระแสงเล็กสิทธิพรานนภานะครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ก็เป็นนักชกมาจากจังหวัด สุราษฎร์ธานีนะครับ สามฟอร์มหลังนะครับก็ ชนะมาตลอดเลยนะครับสามฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนทางด้านเจ้าสุดหล่อเพชรเจ็ดเพชรมีชนะคะแนนทางด้านเจ้าสุดหล่อเพชรเจ็ดเพชรย้ำชัยเอาไว้อีกครั้ง นะครับไฟล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านเจ้าพลอยขาว พอพัทริยาครับ วันที่ยี่สิบสี่นะครับ พฤศจิกายนหกสามนะครับที่เวทีมวยลุมพินี นะครับคู่นี้นะครับทางด้านเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึก หรือว่าเกาะเต่ากอเกมท่าไคล้ นะครับก็เป็นนักชกมาจากนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดปีนี้อายุสิบห้าปีนะครับ ก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสมนึกนะครับที่จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับก็เป็นมวยประเภทมวยเตี้ยล่ำนะครับ อาวุธหนักนะครับเตะประเภทเตะหนักต่อยแรงนะครับอาวุธหนักนะครับมวยตัวนี้ ต้นๆนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงหัวจิตหัวใจดีนะครับปั๊ม ตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ส่วนทางด้าน เจ้าพระแสงเล็กนะครับ สอโชคมีชัยหรือว่าพระแสงเล็กสิทธิ์พรนภา นะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มวยตัวนี้นะครับก็เป็นมวยประเภทฝีมือนะครับ ดักเตะดักต่อยนะครับ จังหวะหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีนะครับสมองมวยดีนะครับช่วงหลังๆนะครับ ก็สะกดคำว่าแพ้ยังไม่เป็นนะครับชนะติดต่อกันมา ห้าไฟรวดเลยนะครับเป็นมวย บู๊นะครับกล้าแลกกล้าสวนเหมือนกันนะครับหัวจิตหัวใจตั้งรับจับทางเตะนะครับอาวุธมวยหลากหลายนะครับ การยืนระยะแรงปลายดีนะครับโดยเฉพาะลูกฝีมือนะครับ ทุกที่ช่องเจ็ดสียิ่งหน้าเสียก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ คู่นี้นะครับราคาเลทเปิดอยู่ที่ทางด้านเสมอทางด้านเจ้าเกาะเต่านะครับต้นๆนะครับอาวุธหนักอาวุธแรง นะครับต้นต้นต้นนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับปลายปลายก็ขยับขยายเปลี่ยนตัวบางทุนเอานะครับคู่นี้ นะครับทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ผมออกรองนะครับออกรองไปที่ทางด้านเจ้าพระแสงเล็ก สอโชคมีชัยนะครับ พระแสงเล็กสอโชคมีชัยก็ เป็นมวยฝีมือนะครับตั้งรับจับทางเก่งนะครับดักเตะดักต่อยนะครับดักเตะดักแทงไปเรื่อยนะครับฝีมือดี นะครับ ต้นๆไม่พลาดโดนนับโดนน็อกก่อนนะครับผมมองว่าทางด้านเจ้าพระแสงเล็ก นะครับไอคิวมวยสมองมวยดีกว่าแน่นอนนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่ทางด้านเจ้าพระแสงเล็กสอโชค มีชัยนะครับ ครับก็เดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านมุมแดง นะครับเพชรนำชัยออสตึกแดงนะครับพบกับทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ สิงห์ดำยุทธสุราชหรือว่าสิงห์ดำเกียรติภูเฟื่องเดิมนะครับหนึ่งร้อยแปดปอนด์เช่นเดียวกันนะครับมาดูสามฟอร์มหลัง ของทางด้านเจ้าเพชรนำชัยออสตึกแดงก่อนเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ก็มี ชนะน็อกนะครับทางด้านเจ้า อาริชัยนะครับอวุฒิอุดรนะครับวันที่สองสิงหานะครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรีนะครับมีชนะคะแนนทางด้านเจ้าภูมิใจไทยสสปกรณ์ นะครับไฟล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านเจ้าอำนาจเดชศิษย์นายกโมด นะครับวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามนะครับที่เวทีมวยลุมพินีส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับสิงห์ดำยุทธสุราชสิงห์ดำเกียรติภูเฟื่องสิงห์ดำพระราวุธนะครับก็เป็นนักชกตัวเดียวกันนะครับ อ่าหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับ สามความหลังของทางด้านเจ้าสิงห์ดำนะครับก็มี ชนะคะแนนทางด้านเจ้าอริชัยนะครับวจักรวุฒิวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนหกสามนะครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรีนะครับมีชนะนอกยกที่สองทางด้าน ก้องมงคล ที เอ็น มวยไทยนะครับ ไฟล่าสุดนะครับก็ไปแพ้คะแนนทางด้านเจ้ายอดบัวงามนะครับไดมอนด์เก้าแปด นะครับวันที่ยี่สิบธันวาคมหกสามนะครับที่ช่องเจ็ดสี นะครับวันนั้นก็ คู่ขี้สูสีนะครับแต่ว่าแพ้บรรยากาศแพ้หน้าเสือสิ่งแวดล้อมนะครับก็ไปพลิกแพ้ทางด้านเจ้ายอดบัวงามมานะครับคู่นี้นะครับทางด้านเจ้าเพชรนำชัยออสตึกแดง นะครับเพชรนำชัยวีระพลมวยไทยเพชรนำชัยสจารุวรรณ นะครับก็เป็นนักชกตัวเดียวกันหมดนะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับน่าจะซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย นะครับออสตึกแดงนะครับก่อนที่จะขึ้นมาเก็บตัวที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าของทางด้านเฮียตีนะครับก็เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเป็นมวยฟอร์มสดประเภทเปิดเกมบู๊ นะครับฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักเตะหนักต่อยแรงนะครับปอดใจปลายแรงแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันยันห้ายกนะครับมวยตัวนี้ นะครับ ฝีมือวงนอกก็ได้นะครับวงในก็เหนียวนะครับไอคิวมวยสมองมวยดีนะสภาพร่างกายช่วงหลังๆนะครับก็ถือว่า กำลังสดกำลังห้าวเลยนะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับสิงห์ดำจุดสุราช สิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องสิงห์ดำพระราวุธ นะครับมวยตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ อาวุธหนักเตะหนักต่อยแรงครับวงใน นะครับเป็นมวยประเภทปล้ำตีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับวงในมีศอกสลับนะครับศอกคมนะครับอาวุธมวยหลากหลายนะครับมวยอาวุธมวยหลากหลายแต่ว่า ออกอาวุธช้าไปหน่อย นะครับฟอร์มช่วงหลังๆนะครับก็มีชนะสองแพ้หนึ่งนะครับก็ฟอร์มก็ถือว่า ดีพอสมควรนะครับคู่นี้ นะครับราคาเรทเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้าเพชรนำชัยออสตึกแดงนะครับเปิดอยู่ที่ทางด้านเพชรนำชัยออสตึกแดงเป็นต่อสิบต่อเก้า นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรนำชัยออสตึกแดงครับเป็นมวยประเภทฝีมือ ครบเครื่องอาวุธหลากหลายกว่านะครับจังหวะฝีมือดีกว่านะครับแล้วก็ไอคิวมวยสมองมวยดี นะครับช่วงหลังก็ถือว่ากำลังสดกำลังห้าวเลยนะครับ คู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านเจ้าเพชรนำชัยออสตึกแดงนะครับจะเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเจ้าสิงห์ดำ ยุทธสุราชไปได้นะครับในยกท้ายๆนะครับ ครับก็เดินทางมาถึงคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกประจำรายการ นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านนักชกมุมแดงครับเอกลักษณ์สอสมานกาเมน นะครับพบกับทางด้านปตักสยามนะครับซินบีมวยไทย นะครับ หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เช่นเดียวกันนะครับมาดูสามฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าเอกลักษณ์สอสมานกาเมน นะครับก่อนเลยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับก็มี ชนะคะแนนทางด้านเจ้าเพชรละพาสอโสพิษนะครับที่ช่องเจ็ดสี นะครับมีแพ้คะแนนทางด้านเจ้าสอโทนะครับศิษย์เชฟบุญธรรม นะครับไฟล่าสุดนะครับก็ไปพลิกชนะคะแนนทางด้านเจ้าบุญชนะนะครับนายกเอท่าสารานะครับเอาไว้วันที่ แปดธันวาคมหกสามนะครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับประตักสยามซินบีมวยไทย นะครับหรือว่าเจ้าประตักสยามอนุวัฒน์นัดจิตปลา นะครับประตักสยามศรีพนมยิงนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับสามฟอร์มหลังนะครับก็มีชนะน็อกยกที่สองทางด้านเจ้า เพชรมงคลนะครับศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรีนะครับมีแพ้คะแนนทางด้านเจ้าเพชรไพลินศิษย์หนุ่มน้อย นะครับที่ เวทีมวยอตกสามนนทบุรีนะครับไฟล่าสุดนะครับก็ไป เบียดชนะเอาคะแนนทางด้านเจ้าทูซับสอสละชีพ นะครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรี นะครับคู่นี้ ทางด้านเจ้าเอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะครับนักชกมุมแดงนะครับหรือว่าเอกลักษณ์ปอพินพัฒน์ เอกลักษณ์สิทธิ์เซียนศาสตร์นะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดศรีสะเกษ นะครับก็เป็นดีกรีแชมป์นะครับมวยรอบปูนเสือตัวที่สิบแปดนะครับก็เป็นมวยขวาครับประเภทรูปร่างสูงยาวนะครับ เข่าในเหนียวนะครับวงในก็ได้วงนอกก็ดีนะครับตึงต้น นะครับมีลูกถีบซ้ายถีบขวานำหน้านะครับมีหมัดมีศอกสวนบู๊นะครับดุดัน นะครับชกที่ช่องเจ็ดสีบรรยากาศหน้าเสือ เสียงเชียร์สิ่งแวดล้อมดีนะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับปตักสยามซินบีมวยไทย นะครับปตักสยามอนุวัฒน์นัดจิตปานะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับก็เป็นนักชกมาจาก จังหวัดพัทลุงนะครับก็เป็นมวยซ้ายประเภทเตะซ้ายต่อยซ้าย นะครับอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับวงในก็มีลูกไล่แขนกดแขนมีศอกมีหมัดสลับลำตัวนะครับ มวยตัวนี้ นะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับ ดุดันนะครับบู๊ยันห้ายกนะครับช่วงหลังๆนะครับสภาพร่างกายก็ถือว่ากำลังดีวันดีคืนนะครับ มี ชนะสองแพ้หนึ่งนะครับทางด้านเจ้าประตักสยามนะครับคู่นี้นะครับราคาเรทเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้าเอกลักษณ์โสสมานกามิน นะครับเป็นต่อห้าต่อสี่ นะครับคู่นี้เอกลักษณ์เป็นต่อห้าต่อสี่นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเจ้าเอกลักษณ์สอสมานกามิน นะครับเป็นมวยประเภทฝีมือมวยครบเครื่องนะครับชกที่ช่องเจ็ดสีเป็นประจำนะครับเป็นมวยคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี นะครับชกที่ช่องเจ็ดสีเนี่ยก็เป็น ดีกรีแชมป์นะครับมวยรอบปูนเสือตัวที่สิบแปดนะครับ ชกที่ช่องเจ็ดสีเหมือนกับชกในบ้านนะครับคู่คีสูสีนะครับ ออกออกได้นะครับออกได้ออกไปที่ทางด้านเจ้าเอกลักษณ์นะครับ คู่นี้นะครับออกผมชอบไปที่ทางด้านเจ้าเอกลักษณ์สอสมานกาเมนนะครับ กดเบียดเสียสีไปแล้วจะชนะคะแนนทางด้านเจ้าปตักสยาม นะครับ ซิมบีมวยไทยนะครับไปได้นะครับในยกท้ายๆนะครับ ครับก็เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านนักชกมุมแดงนับซื่อสัตย์แปะมินบุรี นะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับวันนี้พบกับทางด้านเจ้าเพชรไพลินนะครับสจโต้งปลาจีนหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เช่นเดียวกันนะครับมาดูสามฟอร์มหลัง ของทางด้านเจ้าซื่อสัตย์ก่อนเลยครับสามฟอร์มหลังก็มี ชนะนอกยกที่สี่ทางด้านเจ้าวันฉลองสจโต้งปลาจีนครับมีชนะคะแนนทางด้านเสาโทสิทธิ์เชฟบุญธรรมมีเสมอทางด้านเจ้า เสาโทสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับไฟล่าสุดนะครับก็ไปเสมอกับทางด้านเจ้าเพชรไพลิน สิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับเอาไว้นะครับที่เวทีมวยลุมพินี นะครับส่วนทางด้านเจ้าเพชรไพลินสจโต้งปลาจีนนะครับนักชกมุมน้ำเงินครับสามความหลังนะครับก็มี ชนะคะแนนทางด้านเจ้าประตักสยามซิมบีมวยไทย นะครับมีแพ้คะแนนทางด้านเจ้าเขี้ยวพลันชัย ไฟล่าสุดนะครับก็ไปเสมอกับทางด้านคู่ชกในวันนี้นะครับเสมอกับทางด้านเจ้าซื่อสัตย์แปะมินบุรีนะครับเอาไว้วันที่แปดธันวาคมหกสามนะครับที่เวทีมวยลุมพินี คู่นี้นะครับทางด้านเจ้าซื่อสัตย์แปะมินบุรีนะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดพิจิตรนะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อม นะครับอยู่ที่ค่ายมวยแปะมินบุรีนะครับมีทางด้านพี่แปะนะครับควบคุมดูแลการฟิตซ้อมนะครับน้ำเลี้ยงหน้าเสือบรรยากาศนะครับเสียงเชียร์ดี นะครับทางด้านเจ้าซื่อสัตย์นะครับก็เป็นมวยเข่า บู๊นะครับดุดันยันห้ายกนะครับมีหมัดมีศอกเสริมนะครับโดยเฉพาะลูกหมัดลูกศอกนี่อันตรายมากเลยนะครับมี มีวินาทีทองนะครับสามารถเปลี่ยนเกมได้เลยนะครับ เป็นมวยรูปร่างดี นะครับส่วนทางด้านเจ้าเพชรไพลินสจโต้งปลาจีนเพชรไพลินศิษย์หนุ่มน้อย นะครับก็เป็นนักชกมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับก็เป็นดีกรีแชมป์นะครับรุ่นเบนตันเวทประเทศไทยนะครับ ก็เป็นมวย ขวาครับประเภทเตะขวาต่อยขวาครับบู๊ดุดันยันห้ายกเช่นเดียวกันนะครับเป็นมวยฝีมือนะครับอาวุธหลากหลาย นะครับวงนอกได้วงในเหนียวนะครับโดยเฉพาะลูก เตะลูกต่อยนี่นะครับ มีลูกเปิดเกมนะครับขวางหน้าค้ำแทงดีนะครับเก่าเขาเกมนะครับชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวยดี นะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อย มีทางด้านพี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับควบคุมดูแลการฟิตซ้อม นะครับ คู่นี้นะครับก็เคยใช้บริการกันมาล่าสุดนะครับที่เวทีมวยลุมพินี นะครับวันนั้นต้นๆนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมนะครับ ไอ คิว มวยสมองมวยนะครับอยู่ที่ทางด้านเจ้าเพชรไพลินนะครับสจโต้งปลาจีนนะครับแต่ว่าทางด้านเจ้าซื่อสัตย์ นะครับก็มีลูกศอกนะครับอันตรายไปคอยขวางหน้าค้ำแทงนะครับฟันศอก นะครับทางนั้นทำให้เกมพลิกเปลี่ยนมาได้นะครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับที่ช่องเจ็ดสีครับในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับราคาเรทเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้าซื่อสัตย์ นะครับเป็นต่อสิบต่อเก้านะครับได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายได้เปรียบเรื่องความสด กว่าหนุ่มกว่านะครับ คู่นี้นะครับผมออกรองไปที่ทางด้านเจ้าเพชรไพลินนะครับสจโต้งปลาจีนนะครับ ผมมองว่าต้นๆนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือนะครับ ไอ คิว มวยสมองมวยดีกว่านะครับต้นๆนะครับดักบัตรดักศอกได้ดีนะครับมีโอกาส เปลี่ยนเกมได้นะครับมีโอกาสเปลี่ยนเกมได้มีโอกาส ถึงเส้นชัยได้เลยนะครับ โดยเฉพาะลูกจังหวะหลักเหลี่ยมนี่นะครับฝีมือมวยออกอาวุธได้รวดเร็วกว่านะครับผมออกรองนะครับออกรองไปที่ทางด้านเจ้า เพชรไพลินนะครับสจโต้งปลาจีนบทเบียดเสียสีไปแล้วจะชนะคะแนนทางด้านเจ้า ซื่อสัตย์แปะเมนบุรีไปได้นะครับในยกท้ายๆนะครับก็สรุปครับมวยรักมวยชอบทั้งสี่คู่ของรายการนะครับพร้อมกับราคาเรท นะครับมวยไทยเจ็ดสีล่วงหน้านะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟัง และก็กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะเพื่อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณครับ